กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม มาบริหารสมองที่โรงเรียนบ้านหนองแกสะนะคะ กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม มาบริ
เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเช้าวันอังคารที่แสนสดใส บรรยากาศเย็นสบาย เหมาะที่จะฝึกสมาธิพัฒนาจิตใจและกายบริหารสมองอย่างง่ายๆเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเข้าสู่ห้องเรียนในภาคเช้า ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเรียนดีและมีความสุข เราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะครับ
ครูแอนนับสอง ครูแอนนับสาม ครูแอนนับสี่ แล้วถ้าครูแอนนับห้า นับสามค่ะ นับสามค่ะ นับห้าค่ะ อ่าวันนี้มีมีมาฝากเหมือนกันนะคะ ผู้ชายพร้อมไหมคะ
ครับ
อ่ะอ่ะกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมและเหลี่ยม
ไม่เอาไม่เอาเอาใหม่
เอาใหม่นะคะเอาตบให้ดีกว่านี้ ตบไปทางซ้าย แล้วก็ตบไปทางขวา เอายักไหล่ไปมา หัวเราะห้าดังๆ ผู้ชาย กลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมและเหลี่ยมเหลี่ยมและตาจมูกหูตาจมูกจับให้ถูกจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดูจับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาตาจับมือ เราก็ทำพี่เขาก็ทำพร้อมไหมคะ อ่ะกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมเหลี่ยมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมใส่ทำได้เอาเสียงปรบมือให้พี่หน่อยลูก อยากเห็นครูคนไหนไหมคะ และเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมอ้าวเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเพื่อนดูให้แวนร้องไงก็ได้ค่ะถามว่าแวนทำได้ไหมแวนก็ทำไม่ได้ค่ะขอบคุณคุณแล้วค่ะขอบคุณคุณแล้วค่ะ
Okay. Yeah.